ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซน่อลมองสองเป้ามิดฟิลด์ซูบิเมนดี้ ชูอาเมนี อาร์เซน่อลจับตามองสองกองกลางเป้าหมายมาตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซซิดาดกับออเรเลียงชูอาเมนีของเรอัลมาดริด เดลิมิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซน่อลวางแผนเสริมทัพแดนกลางสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ซูบิเมนดี้กับชูอาเมนี รายงานข่าวระบุว่าซูบิเมนดี้กลายเป็นเป้าหมายของอาร์เซน่อลอยู่ก่อนแล้ว และยังคงจับตามองผลงานของกองกลางเรอัลโซซิดาดอยู่เรื่อยมา ขณะที่ชูอาเมนี่เป็นที่ชื่นชอบของผู้จัดการทีมมิเกลอาร์เตต้า ก่อนหน้านี้อาร์เซน่อลมีความพยายามที่จะคว้าตัวซูบิเมนดี้แต่ไม่สู้ค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรที่มีอยู่ในสัญญาปัจจุบันกับเรอัลโซซิดาดขณะที่กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ไม่มีความปรารถนาที่จะอำลาสโมสรแห่งแคว้นบาสยิ่งในฤดูกาลนี้ได้เล่นในเวทีใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ทั้งนี้เดอะกันเนอร์มีแนวโน้มที่จะขายโธมัสปาเตกองกลางทีมชาติกาหน้าและมองหามิดฟิลด์หน้าใหม่เข้ามาแทนที่แม้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวเดแคลน ไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ตาม ด้านเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังออกมารายงานว่าอาร์เซน่อลกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซซิดาดไปเสริมทัพในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ มิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์อาร์เซน่อลเริ่มทำการมองหามิดฟิลด์รายใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนโธมัสปาเตและจอร์จินโยที่อายุมากและอาจย้ายทีมหลังจบซีซั่นโดยชื่อของซูบิเมนดี้ก็อยู่ในความสนใจลำดับแรกๆอาร์เตต้าชื่นชอบฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีมานานแล้วและเคยพยายามคว้าตัวมาเล่นกับอาร์เซน่อลเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ โดยล่าสุดรายงานว่าโค้ชวัย สี่สิบเอ็ด ปีเตรียมหวนกลับมาเดินเครื่องเซ็นสัญญากับซูบิเมนดี้อีกครั้ง ปัจจุบันซูบิเมนดี้ยังมีสัญญากับโซเซียดาดยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งอาร์เตต้าก็เตรียมพูดคุยกับบอร์ดบริหารอาร์เซน่อลเพื่อจ่ายค่าฉีกสัญญาคว้าตัวแข้งกระทิงดุไปร่วมงานให้ได้ อย่างไรก็ตามนอกจากอาร์เซน่อลแล้วบาร์เซโลนาก็สนใจซูบิเมนดี้เช่นกัน นายติมินิตสื่อชื่อดังออกมาประโคมข่าวว่าเชลซีและอาร์เซน่อลสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวซานติเอโก คิเมเนสกองหน้าชาวเม็กซิกันของเฟนูร์ดไปเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวยิงเลือดจังโก้ตกเป็นข่าวพัวพันกับท็อตแนมฮอสเปอร์มาอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดเชลซีและอาร์เซน่อลกลายเป็นอีกสองสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของคิเมเนสอย่างใกล้ชิด รายงานระบุว่ามาริโซโปเชตติโนกุนซือเชลซีมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องหลังเผชิญวิกฤตในแนวรุกอย่างหนักตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยชื่อของคิเมเนสก็อยู่ในความสนใจอย่างมาก ขณะที่มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่อาร์เซนอลก็อยากได้ตัวคิมิเนสไปร่วมงานเช่นกัน โดยมองว่าหัวหอกวัย ยี่สิบสาม ปีซึ่งซัดไปถึง สิบห้า ประตูจาก สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการให้กับเฟนูร์ดในปีนี้ จะเพิ่มศักยภาพในแนวรุกได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามเชลซีและอาร์เซนอลต้องเจองานหนักเนื่องจากสเปอร์ก็พยายามที่จะคว้าตัวคิมิเนสไปครอบครองให้ได้ เผยอาร์เซนอลปัดข้อเสนออินเตอร์ทาบซื้อกองหลังญี่ปุ่นตกโต๊ะ ฟาบริโซ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังเผยอาร์เซนอลได้ปฏิเสธข้อเสนอของทางอินเตอร์มิลานที่ทาบเข้ามาขอซื้อทาเคโรโทมิยาสุกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นไปเมื่อตลาดซัมเมอร์ก่อนที่นักเตะจะเล่นได้ดีสม่ำเสมอในตลอดช่วงหลัง โทมิยาสุที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คทำผลงานให้กับทีมของมิเกลอาร์เตต้าได้เป็นอย่างดีในหลายเกมหลังรวมทั้งล่าสุดที่ยิงประตูปิดท้ายเกมถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้าต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสื่ออิตาลีระบุว่าอินเตอร์มิลานพยายามอย่างหนักเพื่อคว้าตัวโทมิยาสุเข้าไปร่วมทีม เมื่อต้องการให้เข้าไปแทนที่มิลานสคริเนียเซนเตอร์คนสำคัญที่ย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง ข้อเสนอจากอินเตอร์ที่ไม่เปิดเผยตัวเลขได้ถูกส่งมาถึงอาร์เซนอลแล้วเท่ากับโทมิยาสุสามารถย้ายทีมได้ทันทีหากอาร์เซนอลเปิดไฟเขียว อย่างไรก็ตามโรมาโน่เผยว่าอาร์เซนอลได้ปฏิเสธข้อเสนอจากทางอินเตอร์ไปเมื่อยังต้องการเก็บตัวโทมิยาสุไว้เป็นทางเลือกแนวรับของอาร์เตต้า ผมรักเขาทุกคนรักเขาอาร์เตต้าเผยหลังเกมกับเชฟยูเขาเป็นหนึ่งในคนที่ป๊อปที่สุดในห้องแต่งตัวเขามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมทีมในหลายๆสิ่งเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆของทีมเรา พูดไม่ออกบูคาโย่ ซาก้าสารภาพหลังเปิดซิงกัปตันอาร์เซนอลซาก้าได้ทำหน้าที่กัปตันทีมเกมต่อกรกับทีมดาบคู่จากการตัดสินใจของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเนื่องจากมาร์ตินโอเดการ์ดไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้และในฐานะเด็กฝึกของสโมสรปีกทีมชาติอังกฤษจึงตื้นตันจนพูดไม่ออก ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงคุณก็รู้ว่าผมมาจากอะคาเดมี่การได้เดินนำหน้านักเตะในวันนี้เหลือเชื่อมากผมพูดไม่ออกเลยมันยากจะอธิบายความรู้สึกมันน่าทึ่งมากผมสนุกมากมันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างไปซาก้ากล่าวผ่านเว็บไซต์ของสโมสร แน่นอนว่าผมกำลังเรียนรู้บางครั้งผมไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงแต่ท้ายที่สุดเราเล่นกันได้ดีซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราได้สามแต้ม สำหรับนัดต่อไปเดอะกันเนอร์จะทำศึกคาราบาวคัพรอบสี่ หรือสิบหกทีมสุดท้ายโดยการบุกไปเยือนเวสต์แฮมทีมร่วมเมืองในวันพุธนี้ อาร์เซนอลจะไม่ปล่อยแอรอน แรมส์เดลย้ายออกในช่วงกลางซีซั่นนี้แม้เสียมือหนึ่งไปให้ดาบิดรายาและกำลังได้รับความสนใจจากเชลซี ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่ามิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตัดสินใจเรื่องอนาคตของแรมส์เดลว่าจะไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้หลังได้รับความสนใจจากเชลซี แรมส์เดลมีผลงานที่ดีและมีบทบาทสำคัญในการพาอาร์เซนอลลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วแต่การย้ายมาใหม่ของรายาก็สร้างปัญหาให้กับตัวเขาและอาร์เตต้าได้เลือกผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนลงเฝ้าเสาในช่วงหลังรวมแล้วแปดเกมติดต่อกันทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยเหตุนี้เชลซีจึงจับตามองสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะลองยื่นข้อเสนอทาบทามซื้อแรมส์เดลในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามรายงานข่าวระบุว่าอาร์เซนอลก็ยังไม่ได้ไว้วางใจในผลงานของรายามากสักเท่าไหร่ทั้งเรื่องการเซฟประตูและการต่อบอลสั้นๆกับแนวรับตามแนวทางการเล่นของอาร์เตต้าทำให้โอกาสที่แรมส์เดลจะทวงมือหนึ่งกลับคืนมายังคงเปิดกว้างเพียงแต่ต้องรอเวลาว่าจะเป็นเมื่อไหร่ นอกจากเดอะกันเนอร์จะไม่ปล่อยแรมส์เดลในเดือนมกราคมนี้แล้วผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบห้า ปีก็ต้องการต่อสู้เพื่อแย่งมือหนึ่งกลับคืนมา มากกว่าที่จะย้ายออกไปสโมสรอื่นเพราะเชื่อว่าจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นกับการหลุดจากทีมชาติอังกฤษชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงกลางปีหน้า อาร์เซนอลกำลังพิจารณาเรียกมากินยอสปีกดาวรุ่งชาวบราซิลกลับมาจากน็องต์ในเดือนมกราคมหลังไม่ได้รับโอกาสมากนักในสัญญายืมตัว เดลี่มิเรอร์อังกฤษรายงานว่ามากินยอสกองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวบราซิลกำลังถูกต้นสังกัดอาร์เซนอลพิจารณาเรียกตัวกลับมาตั้งหลักในเดือนมกราคมเป็นการยุติสัญญายืมตัวกับน็องต์และมองหาสโมสรใหม่ที่เหมาะสมให้กับนักเตะ มากินยอสถึงตอนนี้เพิ่งได้ลงตัวจริงเกมลีกเอิงไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นรวมเวลาที่อยู่ในสนามทั้งหมดเพียง แปดสิบแปด นาทีสร้างความผิดหวังให้กับเอดูผู้อำนวยการกีฬาและมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมเป็นอย่างมากเพราะคาดหวังว่าปีกชาวบราซิลจะได้รับการยกระดับฝีเท้าขึ้นไปอีกขั้นในเวทีลีกเอิง ปัจจุบันน็องต์ไม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของมากินยอสเพราะปล่อยตัวปีกวัย ยี่สิบ ปีไปเล่นในรายการแพนอเมริกันเกมที่ประเทศชิลีอยู่ในช่วงเวลานี้ ยิ่งทำให้เชื่อว่าช่วงเวลากับสโมสรลีกเอิงจะหมดลงในเดือนมกราคม คาดว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของมากินยอสอาจจะเป็นเซเรียอาเพราะมีความสนใจมาจากโบโลญญา เอมโบลี โฟซิโนเน่ที่สอบถามความพร้อมของนักเตะในเดือนมกราคมแล้วดังนั้นอาร์เซนอลจึงวางแผนที่จะเรียกตัวกลับมาตั้งหลักกับสโมสรก่อน ทีมเชอร์วูดชูเอ็ดดี้เอ็นเคเทียคือร่างอัปเกรดเหนือราสมุสฮอยลุนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าอาร์เซนอลได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกนัดล่าสุดเนื่องจากกาเบรียลเชซุสมีอาการบาดเจ็บซึ่งเมื่อครบ เก้าสิบ นาทีเขาจารึกแฮตทริกแรกบนเวทีลีกสูงสุดอังกฤษได้สำเร็จโดยในช่วงครึ่งหลังมิเกลอาร์เตต้าได้มอบปลอกแขนกัปตันทีมให้ใส่ลงเล่นอีกต่างหาก ต่อเรื่องดังกล่าวผลงานของเอ็นเคเทียเข้าตาทีมเชอร์วูดอดีตนักฟุตบอลที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นกูรูฟุตบอลได้ชื่นชมผลงานและเปรียบเทียบความสามารถในตอนนี้กับกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมรู้สึกเสียใจแทนเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเพราะผู้คนและแฟนอาร์เซนอลหรือไม่ว่าใครก็ตามมักตั้งคำถามเกี่ยวกับเขาและมองหาสิ่งที่เขาทำไม่ได้เชอร์วูดกล่าวกับสกายสปอร์ต ผมชอบในสิ่งที่เขาสามารถทำได้เขาสามารถเล่นให้กับหลายๆทีมยักษ์ใหญ่คุณจะบอกว่าเด็กคนนี้ไม่สามารถเล่นให้แมนเต็ดแทนที่ราสมุสฮอยลุนได้งั้นเหรอ เขาน่ะเป็นราสมุสฮอยลุนที่อัปเกรดไปอีกขั้นยูไนเต็ดผลาญเงินไปเยอะที่ซื้อเข้ามา สำหรับผมเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียอยู่ในระดับท็อปผมคิดว่าเขารับประกันตัวเองในการเล่นให้อาร์เซนอลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีก กาเบรียล เชซุสไม่ได้ช่วยอะไรเขามากนัก พวกเขามักมองหาอะไรบางอย่างอีกและผมคิดว่าเราควรชื่นชมกับสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า เด็กคนนี้เติบโตจากอะคาเดมี่เขามีโอกาสที่จะย้ายออกไปและไม่ได้ต้องการย้ายออกจากสโมสรเขาทำถูกที่อยู่ต่อที่นั่นเพื่อสู้ชิงตำแหน่งของเขา มิเกล อาร์เตต้าทราบดีว่าเด็กคนนี้ต้องการเล่นให้สโมสรจริงๆเขาได้สวมปลอกแขนกัปตันในวันนี้และได้เอาบอลกลับไปมันเป็นโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาและครอบครัวผมคงจะพูดอะไรถึงเขาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ